มากินโจ๊กกันได้เลยค่ะนี่ค่ะวันนี้เราจะกินอร่อย รสกลมกล่อม นี่นะคะหมูสับเรา คนเข้าไว้ งานยังไม่เสร็จนะคะเดี๋ยวจะต้องไป ทำกับข้าวอีกค่ะ วันนี้ล้างพื้น ล้างพื้นรอบบ้านเพราะหมามีหมาต้องล้างเก็บ เหนื่อยเหมือนกันตั้งแต่เช้าตั้งแต่ตีสี่ครึ่งนะคะทำงาน แล้วพอเอิญคอมเมนต์ไปปุ๊บไปเจอรายการที่แบบเพื่อนทำกับข้าวอ่ะกินข้าวไปแล้วนะคะ หิวท้องร้องอีกโอ้ยต้องไปหากินอีก ดึกๆนี่ไม่ได้เลยนะคะนั่งคอมเมนต์นะเกี่ยวอาหารเนี่ยอยากกินมาก คอมเมนต์แต่ละคนดูดู ยาวๆเลยค่ะ โฆษณา อืม ทำการบ้านตั้งแต่ตีสี่ครึ่ง ทำนู่นทำนี่เคลียร์นู่นเคลียร์นี่ กินข้าวในตอนสิบโมง กินโจ๊กนะคะข้าวแบบ เงาะค่ะ มาพูดคุยกันนะคะ นี่นะคะเนื้อเงาะนะคะ เงาะออกเห็นไหมคะน่ากินไหม ค่ะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีความสุขนะคะแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เอาช่องจริงนะคะมาคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะเพราะเราจะเข้าไปคอมเมนต์ข้างหลังบ้านหลายช่องเลยจ้านะคะ ค่ะเพราะว่า คอมเมนต์ในโทรศัพท์มันร้อนค่ะอากาศร้อนนี่ไม่กล้าเลยนะคะกลัวระเบิดปรึ้งนะคะเราใช้คอมเฟซบุ๊กอย่างเดียวนะคะค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามา มารับฟังนะคะมารับชมนะคะก็ขอให้มีความสุขในครัวเรือนทุกท่านนะคะ บุญรักษานะคะ พระคุ้มครองค่ะสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ สาธุนะคะ